Hello, hello, 안녕하세요. 오늘 날씨 참 좋으네요. 우리는 hello, hello 인사드려요. 그대와 우리 손을 잡고 바라봐. Hello, hello.
เรื่องวันนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยครับ ต้องตื่นแต่เช้าอากาศหนาวรีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปที่ซิตี้ฮอลล์รีบกินข้าวเพื่อจะไปพบเอเจนต์ตอน เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็นั่งรถต่อครับผ่านอีเทวอนซึ่งเป็นฐานทัพกองทัพสหรัฐในเกาหลี จากวิวข้างทางที่เป็นเมืองเมืองอยู่ฮะเผลอแป๊บเดียวกลายเป็นทุ่งแล้วเราก็ถึงบริเวณชายแดนเกาหลีใต้แล้ว แล้วก็น่าตกใจก็คือว่าชายแดนเกาหลีใต้ครับห่างจากกรุงโซลแค่ห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเอง ทางเข้านะครับเป็นสะพานยาวๆทอดข้ามแม่น้ำอิมจินซึ่งไหลมาจากเกาหลีเหนือเลยนะฮะพอแล่นมาสักพักหนึ่งก็มาจอดที่ผมขอเรียกว่าเป็นแหล่งขายโอท็อปเกาหลีละกันเพราะว่ามีทุกอย่างเลยครับตั้งแต่ขนมของกินอาหารยาแล้วก็โสมและที่สำคัญก็คือมีของโอท็อปแน่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ DMZ ด้วยไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร <laughs> ช็อกโกแลตของที่ระลึกต่างๆมากมายแต่ขอบอกว่าของพวกนี้ไม่ได้มีขายข้างนอกนะครับถ้าจะซื้อต้องซื้อที่นี่ที่เดียว จากร้านโอท็อปข้างหน้านะครับรถแล่นมาอีกแป๊บหนึ่งก็ถึงแคมป์โบนิฟาส จากเดิมที่เอเจนต์พาเราขับรถเข้ามาตอนนี้ทหาร ยู เอ็น นะฮะเข้ามาประจำที่รถของเราเลยแล้วก็มาตรวจพาสปอร์ตทีละคนทีละคนว่าตรงตามชื่อที่เคยยื่นก่อนจะเดินทางมาหรือเปล่า ก่อนจะเข้าเขต JSA เขาพาเรามาที่แคมป์โบนิฟาสเพื่อมาฟังบรรยายก่อนถึงจุดกำเนิดของเขต DMZ หรือว่าเขตปลอดทหาร ย้อนกลับไปเมื่อประมาณหกสิบกว่าปีอะครับเมื่อเกิดสงครามเกาหลีขึ้นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้รบกันกว่าสี่ปีอะครับสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายเลยทีนี้เขาก็มีการตกลงกันว่าเขาจะกำหนดเขตหยุดยิงเพื่อให้สงครามเนี่ยยุติลงเขาก็เลยกำหนดเอาเส้นรุ้งหรือว่าเส้นละติจูดที่สามสิบแปดองศาเหนือเนี่ยเป็นแนวหยุดยิงครับแล้วก็ขีดเส้นนี้ความยาวตลอดชายแดนสองร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรเนี่ย เป็นตัวแบ่งสองประเทศออกจากกันโดยสิ้นเชิงนะครับเส้นแบ่งเขตทั้งสองประเทศเนี่ยครับเราเรียกว่า เอ็ม ดี แอล จากเส้น เอ็ม ดี แอล เนี่ยครับนับถอยไปฝั่งละ สอง กิโลเมตร พื้นที่นี้เขาเรียกว่า DMZ ครับ เป็นเขตปลอดทหาร จะไม่มีกองกำลังของทั้งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ตั้งอยู่ในเขตนี้เลย เพื่อลดความตึงเครียดและการปะทะกันนะครับ พื้นที่ตรงกลางเนี่ยระหว่างเส้นนี้เนี่ยจะมีทหารกองกำลังทหารของ ยู เอ็น เนี่ยมาดูแลด้วย ในเมืองพาจูเนี่ยจะมีอาคารเจรจาด้วยที่ทั้งสองฝ่ายสามารถมาเจรจากันตรงเส้นแบ่งเขตพรมแดนนี้ได้ เราเรียกตรงนั้นว่าห้องประชุม เจ เอส เอ ครับ <laughs> อันนี้น่ากลัวมาก คือมีการให้เซ็นเอกสารเพื่อรับรองตัวเองครับ ถ้าสมมติเหยียบกับระเบิด มีการซุ่มยิง หรือเราทำตัวหลุกหลิกจนถูกฝั่งตรงข้ามยิง ก็ถือว่าตายโดยเต็มใจแล้วกันไม่มีใครรับผิดชอบ ซึ่งทุกคนต้องเซ็นลงนามครับหลังจากฟังบรรยายทหาร ยู เอ็น เขาให้เราเปลี่ยนรถ คือจะต้องนั่งรถของ ยู เอ็น เข้าไปใน เจ เอส เอ เท่านั้น สัมภาระทุกอย่างของกระเป๋า พาสปอร์ต หรืออะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ย ทิ้งไว้ในรถคันเดิมเท่านั้น ห้า หรือ สิบ นาทีเนี่ยครับ ก็ถึงแล้วครับ พันมุนจอม เขตรักษาความปลอดภัยร่วม เจ เอส เอ แล้วเขาก็พาเราเดินเข้าไปใน Freedom House ครับ ทหาร ยู เอ็น นะครับ จัดเราเป็นสองกลุ่ม ผมอยู่กลุ่มแรก โอ้โห จัดเหมือนทหารเลยครับ ให้ยืนเรียงแถวแล้วก็ brief ว่าห้ามแตกแถว ห้ามทำนอกเหนือจากที่สั่ง เมื่อพ้น Freedom House ปุ๊บ สิ่งที่เจอก็คือ ชายแดนเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ อยู่ตรงหน้าผมนี่เองแวบแรกที่เราเห็น เจ เอส เอ อะครับ ภาพข้างหน้ามันชวนเราตื่นตะลึงแล้วก็ประหม่ามาก ทั้งกรุ๊ปทัวร์ของผมที่ไปเหมือนกันนะครับ ฝรั่งที่เคยแบบพูดจาเฮฮากันในรถ ตอนนี้ทุกคนนิ่ง ไม่มีใครพูดจาหยอกล้อกันนะฮะ ทุกคนล้วนแต่เกรงสงสัย กลัวโดนยิง <laughs> อาคารหลังใหญ่ฝั่งที่ผมมองออกไปนะฮะ ก็คือเกาหลีเหนือละครับ อาคารหลังนั้นชื่อพันมุนกะ แล้วตรงกลางหลังสีฟ้านั่นแหละครับ คือที่ประชุมที่ ยู เอ็น สร้างขึ้น คล่อมชายแดนเกาหลีเหนือและใต้ไว้ อาคารหลังนี้เนี่ยเป็นอาคารที่ทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เขาใช้สำหรับเจรจากัน เป็นเขตรักษาความปลอดภัยร่วม ซึ่ง ยู เอ็น เนี่ยขอเป็นผู้คุมสิทธิ์ในการดูแลอาคารเหล่านี้ตรงกลางห้องประชุมตรงกลางโต๊ะที่เป็นธงของ ยู เอ็น นั่นแหละครับ คือเส้นแบ่งพรมแดน เวลาที่ทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เขามาประชุมกัน เขาก็จะไม่ข้ามฝั่งกันนะครับ แต่พวกเราครับมาในนามของแขก ยู เอ็น ก็สามารถที่จะเดินข้ามฝั่งภายในอาคารนี้ได้ แต่ความเป็นจริงนะครับ นอกอาคารเนี่ยเราไม่สามารถเดินข้ามแท่นคอนกรีตหรือข้ามพรมแดนได้เลย ใครข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งมีสิทธิ์ยิงได้ทันทีครับ ทหารที่อยู่ใน JSA ครับ จะยืนนิ่งมากนะฮะ เหมือนแทบจะไม่หายใจเลย จะกำมือหลวมๆ เหมือนพร้อมที่จะต่อย <laughs> นักท่องเที่ยว ที่สำคัญเนี่ย คือหล่อครับ หน้าเนียนมาก คือเหมือนแต่งหน้าทาบีบีมาเพื่อพร้อมถ่ายรูปเลย ดังนั้นผมก็เลยถ่ายรูปรัวๆ <laughs> พอเราออกจาก เจ เอส เอ ครับ ทหาร ยู เอ็น ก็พาเรามาอีกที่หนึ่งซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ Bridge of No Return สะพานไม้แห่งนี้ครับ เขาเล่าให้ฟังว่ามีความสำคัญตรงที่ เอ่อ ในยุคที่มีการเริ่มสัญญาหยุดยิงอะครับ ทหารเกาหลีเหนือเนี่ยมีการปล่อยเชลยกลับมาที่เกาหลีใต้ผ่านสะพานนี้ แล้วนับจากวันนั้นสะพานนั้นก็ปิดไม่มีใครเคยข้ามมาข้ามไปกันอีกเลยฮะจาก Bridge of No Return ไม่กี่นาทีครับ ก็มาถึงจุดสังเกตการณ์แห่งนี้ครับ ซึ่งเป็นจุดสังเกตการณ์ที่ใกล้เกาหลีเหนือมากที่สุด แล้วมองออกไปก็จะเจอจุดสำคัญของเกาหลีเหนือก็คือ Propaganda Village หมู่บ้านที่เห็นไม่มีคนอยู่นะฮะ เป็นหมู่บ้านสร้างปลอม เพราะว่าในตอนแรกๆนะครับ ที่เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เนี่ยเขาแบ่งแยกประเทศกันเนี่ย ทั้งสองฝั่งก็มีการแบบเกทับกันนะครับ แต่ละฝั่งก็จะบอกว่าเฮ้ยประเทศฉันเจริญกว่า เกาหลีเหนือก็เช่นกันนะครับ สร้าง Propaganda Village เพื่อหลอกให้คนเกาหลีใต้ เชื่อว่าประเทศเขาอ่ะเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมล่ะ มีหมู่บ้านสวยงามใหญ่โตตรงหมู่บ้านเนี่ยครับจะมีเสาธงซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ สร้างขึ้นเพื่อเกทับเกาหลีใต้ครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งของเกาหลีใต้ และมีเสาธงของเกาหลีใต้สูงเหมือนกัน เกาหลีเหนือเลยไม่ยอมฮะ สร้างเสาธงที่ใหญ่กว่านะครับ ทหาร ยู เอ็น บอกว่าเสาธงนั้นน่ะเท่าที่เคยเห็นมาไม่เคยเห็นธงโบกสะบัดเลยยกเว้นตอนที่มีพายุแรงๆเท่านั้น เพราะว่าธงผืนนั้นนะฮะมันใหญ่มากแล้วก็หนักหลายกิโลเลยทีเดียวเรื่องวันนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยครับ <laughs> เอาละครับ เราจะมาดูอาหารจากมื้อเที่ยงของการทัวร์ DMZ กันนะครับ ในแพ็กเกจนะครับผมเลือกบิบิมบับ บิบิมบับก็คือข้าวผัก รวมนะครับ ไกด์ก็บอกว่าข้าว mixed vegetable นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะให้เราตักเองนะครับ อยู่ในหม้อ มีไข่ดาวหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีผักให้ตักข้าวแล้วก็ราดซอสเอาเองนะครับ ส่วนเครื่องเคียงนั้นก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น อันนี้คือกิมจิ ตักได้เองเลยนะครับ มีผักสลัดนะครับ ให้กิน อันนี้เป็นไข่อะไรไม่รู้เหมือนออมเล็ตนะครับ อันนี้แปลกมากเหมือนของหวาน เป็น ไม่เหมือนกัน เป็นขนมปังเหมือนชุบไข่แล้วโรยน้ำตาลด้วยอะฮะ งงมาก ซึ่งเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อน รสชาติเหมือน ขนมปังชุบไข่โรยน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีซุป อืม ซึ่งน่ารับทาน เดี๋ยวลองชิมซอสบิบิมบับนะครับว่าอร่อยไหม อืม รสชาติเหมือนเกาหลีเลย ไม่รู้ว่ารสชาติเกาหลีเป็นแบบไหน ส่วนเครื่องเคียงนั้นนะครับ ก็มีผัก อะไรไม่รู้ที่เหมือนผัก ชี มีกิมจิมะละกอ ก็มีสาหร่าย นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือมื้อเที่ยงที่ DMZ ครับ
얼굴을 가리고 마음을 숨기고 어깨를 흔들며.